เรื่องเล่าผจญภัย วันนี้พาท่านไปพบกับ หุบเขาอาคม คนเก่าคนแก่สมัยโบราณ การสัญจรไปมาก็จะใช้วิธีเดินเท้า หรือไม่ก็ขี่ม้าขี่เกวียนไปตามสภาพที่เป็น แต่เส้นทางสายนี้รกร้างมานานปี เพราะว่าไม่ค่อยมีคนสัญจรเข้าไป เนื่องจากว่าปลายทางของมันนั้นไปสิ้นสุดในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง หมู่บ้านแห่งนี้ที่ทุกคนเรียกขานก็คือ หมู่บ้านชุมเสือ มีคนอาศัยอยู่ไม่กี่หลังคาเรือน แต่ผู้คนก็ไม่อยากเข้าใกล้หมู่บ้านแห่งนี้ หลายคนพูดว่ามันเป็นที่อยู่ของพ่อมดหมอผีเหล่านักเลงทั้งหลาย บางทีหมูหมากาไก่วัวควายหายไป ถูกคนในหมู่บ้านนี้จูงต่อหน้าต่อตาไปดื้อๆก็ไม่กล้ามาตามกลับเอาไปหนักเข้าก็ไปลักพาตัวเอาหญิงสาวในหมู่บ้านมาผู้หนึ่ง ชาวบ้านจึงรวมตัวกันได้10 กว่าคนออกติดตาม มาได้ครึ่งทางก็แตกหนีกลับไป บางคนถึงกับเป็นไข้หัวโขนก็มี สุดท้ายชาวบ้านก็ไปร้องขอต่อชายผู้หนึ่งให้มาช่วยเหลือ เขาเดินทางมาเพียงลำพังผู้เดียว แล้วสิ่งที่ผู้คนหวาดกลัว ก็ปรากฏกายขึ้นบนเส้นทางสายนี้ พวกเหล่าปีศาจพุ่งเข้าจู่โจมชายหนุ่มทันที การต่อสู้ระหว่างคนกับผีป่าก็เริ่มขึ้น ชายผู้นี้ไม่ใช่เก่งแค่เพลงดาบ เวลาฟาดฟันออกไปก็สำทับคาถาอาคมลงไปด้วย แล้วในที่สุดกลุ่มผีร้ายก็แตกพ่ายจากไป แต่แล้วบางอย่างก็ปรากฏกายขวางทางเข้าเอาไว้ มันคือเสือโคร่งขนาดใหญ่ แท้จริงมันคือเสือสมิงจำแลง การต่อสู้เริ่มขึ้นอีกครั้งระหว่างคนกับเสือ สุดท้ายเสือก็ต้องเพ่นหนีหายเข้าป่าไป แต่มีบางอย่างพุ่งตัวเข้ามาต่อสู้แทนมัน เป็นร่างสีดำขนาดใหญ่มีเขา มันคือควายธนูอาคม มันพุ่งเข้าชนชายหนุ่มทันที แต่ชายหนุ่มเอาแต่หลบเลี่ยงยังไม่ต่อสู้ แต่เมื่อได้จังหวะเขาก็ทิ่มแทงปลายดาบเข้าใส่ลำคอของควายธนูตัวนั้น พอโดนปลายดาบจากมือชายหนุ่ม มันก็มาลายกลายเป็นขี้ผึ้งเหมือนเดิมหลังจากปราบเหล่าปีศาจลงได้ ชายหนุ่มก็ถือเชือกเส้นหนึ่งเดินเข้ามาในหมู่บ้าน ชายชราคนหนึ่งยืนรอเขาอยู่ก่อนแล้ว <laughs> ฝีมือไม่ธรรมดาเลยนี่เจ้าหนุ่ม <laughs> แต่มันเป็นไปไม่ได้ ที่แกจะได้กลับออกไปจากหมู่บ้านนี้ <laughs> มอบตัวซะเถอะตาเฒ่า แล้วส่งเด็กผู้หญิงคนนั้นออกมาให้ข้า มันไม่ง่ายนักหรอก เก่งจริงก็ต้องลองสู้กับงูข้าดูก่อน ชายแก่ปล่อยงูผีพุ่งเข้าเล่นงานชายหนุ่มทันที ชายหนุ่มตั้งรับต่อสู้กันอุตลุด สุดท้ายงูผีร่างยักษ์ก็พ่ายแพ้แก่ดาบอาคมในมือของเขา แล้วเชือกบ่วงบาศอาคมในมือชายหนุ่มก็ถูกฟาดออกไป พันร่างชายแก่เอาไว้ เฮ้ย ปล่อยข้า ปล่อยข้าสิโว้ย ชาวบ้านอีกนับสิบที่ย่องติดตามมาข้างหลังช่วยมาจับตัวชายแก่เอาไว้ และไปช่วยหญิงสาวออกมาอีกคน จบสิ้นกันที หมอผีแห่งชุมเสือแห่งนี้ เดี๋ยว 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 ข้าอยากรู้ว่าแกเป็นใคร โอ้ ข้านะหรือตาแก่ ข้าก็คือ ขุนหาญศึกยังไงล่ะ อ๋อ กองหน้าทะลวงฟันจากอโยธยา เจ้ามันคือปีศาจ ขอได้รับความขอบคุณจากเรื่องเล่าผจญภัย สวัสดีครับ